สวัสดีครับ วันนี้นะครับนะก็จะมาเรียนในเรื่องของความมั่นคงและความปลอดภัยในยุคดิจิทัลนะครับ ในยุคดิจิทัลเนี่ยนะครับนะก็จะมีในเรื่องของความปลอดภัยที่ต้องเรียนรู้นะครับนะฮะ <coughs> หัวข้อหรือประเด็นในการเรียนนะครับ ก็จะมีความหมายของการรักษาความมั่นคงและความปลอดภัยในระบบสารสนเทศนะครับ องค์ประกอบด้านการรักษาความมั่นคงและความปลอดภัยในระบบสารสนเทศนะครับ แล้วก็ภัยคุกคามนะครับ การรักษาความมั่นคงและความปลอดภัยของระบบสารสนเทศนะครับ แล้วก็เรื่องของ security นะครับ หรือความมั่นคงนะครับ ความเป็นส่วนตัวนะครับ privacy นะครับ แล้วก็รักการทิ้งร่องรอยเท้าดิจิตอลนะครับนะหรือว่า digital footprint นะครับมาในโลกออนไลน์นะครับ แล้วก็การพิสูจน์บุคคลนะครับ ประเด็นที่หนึ่งนะครับก็คือความหมายของการรักษาความปลอดภัยนะครับ ความมั่นคงและความปลอดภัยความหมายของการรักษาความมั่นคงและความปลอดภัยนะครับคำว่าความมั่นคงและความปลอดภัยนะครับนะหรือว่า security นะครับ คือสถานะที่มีความปลอดภัยไร้กังวลนะครับ อยู่ในสถานะที่ไม่มีอันตราย แล้วก็ได้รับการป้องกันจากภัยอันตรายที่เกิดขึ้น โดยตั้งใจหรือบังเอิญนะครับทีนี้ความมั่นคงและความปลอดภัยของระบบสารสนเทศนะครับ หรือว่า information security นะครับ ก็คือการป้องกันสารสนเทศและองค์ประกอบอื่นๆที่เกี่ยวข้อง รวมถึงระบบฮาร์ดแวร์ที่ใช้ในการจัดเก็บ และก็การโอนสารสนเทศนะครับ หลักสำคัญของการรักษาความมั่นคงและความปลอดภัยนะครับของระบบสารสนเทศนะครับหรือว่าสารสนเทศเนาะคือการป้องกันทรัพย์สินนะครับหรือสารสนเทศตามสภาพความเสี่ยงขององค์กร การสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับความจำเป็นและความสำคัญในการรักษาความมั่นคงและความปลอดภัยของสารสนเทศนะครับ ถ้าถามในเรื่องของนะครับการรักษาความมั่นคงและความปลอดภัยนะครับ ก็จะมีการกำหนดความรับผิดชอบนโยบายนะครับ ความต่อเนื่องในการให้บริการข้อมูลสารสนเทศนะครับ แล้วก็เรื่องของทรัพย์สินสารสนเทศนะครับ พร้อมทั้งประสิทธิผลของมาตรการควบคุม หรือมาตรการด้านการให้บริการนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของเทคนิคนะครับในด้านของ ความมั่นคงและความปลอดภัย แล้วก็มาตรการทางกายภาพนะครับ ที่จะตอบสนองความต้องการทางด้านธุรกิจนะครับและกลุ่มผู้ที่ได้ มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับในองค์กรนะครับนะ ที่องค์ประกอบด้านการรักษาความมั่นคงและความปลอดภัยนะครับของระบบ ของสารสนเทศนะครับ ก็จะมี อยู่สามนะครับนะ คุณสมบัตินะครับอันที่หนึ่งนะครับก็คือ การรักษาความลับนะครับ ข้อมูลสารสนเทศนี่เข้าถึงนี่ก็จะเข้าถึงได้เฉพาะผู้มีสิทธิ์เท่านั้นนะครับ ที่จะ มี สิทธิ์ในการที่จะ อนุญาตนะครับนะให้ ใช้ได้นะครับนะเช่นการจำแนกนะครับหรือว่าการจัดชั้นข้อมูลนะครับ การตั้งค่ารหัส ข้อมูลนะครับนะ อันที่สองก็คือการรักษาความมั่นคงและความถูกต้องนะครับนะการรักษาความถูกต้องครบถ้วนนะครับนะ ก็คือข้อมูลสารสนเทศมีความถูกต้องแล้วก็มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้เฉพาะที่ผู้มีสิทธิ์เท่านั้นนะครับ อันที่สามก็คือสภาพความพร้อมใช้งานนะครับนะ คือข้อมูลสารสนเทศมีความพร้อมในการใช้งานเสมอการเข้าถึงเมื่อมีความต้องการ นะครับ เฉพาะผู้มีสิทธิ์ที่ได้รับอนุญาตนะครับนะเช่น การควบคุมการเข้าถึงอย่างเงี้ยนะครับนะเข้าถึงข้อมูลนะครับแล้ว พร้อมที่จะใช้งานนะครับนี่คือองค์ประกอบด้านการรักษาความมั่นคงและความปลอดภัยของสารสนเทศนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ในเรื่องของความหมายนะครับนะ ว่า ความปลอดภัยของข้อมูลสารสนเทศนะครับก็คือ ความปลอดภัยของข้อมูล นะครับ ที่พร้อมจะใช้งานนะครับนะ มีการป้องกันการเข้าถึงนะครับแล้วก็ได้รับอนุญาตนะครับนะ การมีการเขาเรียกว่านะครับมีการดัดแปลงเงี้ยนะครับนะ ก็จะมีการเข้าเข้ารหัสไปนะครับคือ username เงี้ยนะเวลาจะเข้าใช้ก็ต้อง ผ่าน username password เงี้ยนะครับนะ อันนี้เป็นองค์ประกอบนะครับของความมั่นคงและความปลอดภัยของสารสนเทศนะครับนะ ก็คือหนึ่งก็คือการรักษาความลับนะครับ อันที่สองก็คือการรักษาความครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ อันที่สามคือการรักษาความพร้อมใช้งานนะครับ ในเรื่องนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของภัยคุกคาม การรักษาความปลอดภัยนะครับ ความมั่นคงและความปลอดภัยของสารสนเทศนะครับนะ ทีนี้ภัยคุกคามนะครับนะ ที่เกิดขึ้นนะครับนะใน เรื่องของ ความปลอดภัยของสารสนเทศนะครับนะก็จะมีเรื่องของ ตัว เรียกว่าเทรดนะครับกับหมายถึงสิ่งที่จะเกิด ความเสียหายต่อคุณสมบัติของข้อมูล นะครับในด้านใดด้านหนึ่งนะครับหรือมากกว่าหนึ่งด้านนะครับอันนี้คือการโจมตีนะครับนะก็คือ การกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายนะครับ นี่การโจมตีนี่ก็คือผู้ที่กระทำเนี่ยนะครับนะ ก็จะมี การนะครับทำให้ข้อมูลนะครับหรือ หรือเครื่องที่ เราใช้นะครับเกิดความเสียหายนะครับนะ ทีนี้พวกที่โจมตีนี้นะครับนะเราจะเรียกว่าพวกแฮกเกอร์นะครับนะ หรือเราจะเรียกว่าแครกเกอร์นะครับนะแครกเกอร์ก็จะเป็น ผู้ที่ไม่ ประสงค์ดีนะครับนะ ต่อ ข้อมูลของเรานะครับ ทีนี้ภัยคุกคามที่เกิดขึ้นกับข้อมูลนะครับนะ ก็จะมีอันที่หนึ่งคือคือการเปิดเผยนะครับ คือการเข้าถึงข้อมูลโดยไม่ได้รับอนุญาตและข้อมูลนั้นจะถูกเปิดเผยให้ ผู้ไม่ได้รับอนุญาต นะครับได้ ได้เห็นข้อมูลนะครับอ่า อันที่สองนะครับก็คือเรื่องของ การหลอกลวงนะครับนะ การหลอกลวงการ ให้ข้อมูลที่เป็นเท็จนะครับ อันที่สามคือการขัดขวางนะครับนะการทำลายข้อมูลหรือ การไม่ให้กระทำต่อข้อมูลอย่างถูกต้องนะครับ สี่ก็คือการควบคุมระบบนะครับในการเข้าควบคุมระบบบางส่วนหรือทั้งหมด โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับอันนี้คือภัยคุกคามที่เกิดขึ้นกับข้อมูลนะครับ ทีนี้เราจะมาดูนะครับในเรื่องของภัยคุกคามนะครับนะที่ เป็นการคุกคามนะครับ โดยการ ลักษณะนะครับ การโจมตีนะครับนะหรือว่าการ เข้ามาเปิดเผยข้อมูลนะครับนะ ตัวอย่างก็คือการสอดแนมนะครับ snooping นะครับนะหรือ sniffing นะครับนะ sniffing นะครับหรือ เป็นลักษณะการสอดแนมนะครับนะ ก็คือการทำตัว โดยการ ดัก นะครับหรือแอบดูข้อมูลนะครับ เป็นการโจมตีแบบ passive นะครับนะคือการไม่มี การเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขข้อมูลนะครับเป็นการเป็นการสอดแนม โดยการเข้ารหัสนะครับถ้าเราถ้าเราจะป้องกันคือการเข้ารหัสนะครับ ลักษณะนี้นะครับนะก็คือเป็นลักษณะก็คือมีการ สอดแนมมีการดูข้อมูลนะครับแต่จะไม่มีการ เข้ามาเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับ ภัยคุกคามอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นลักษณะการเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับ การทำงานก็คือจะเข้าไปทำการแก้ไขข้อมูลโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ ลักษณะการโจมตีนะครับก็คือการโจมตีแบบ Active นะครับคือมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูล โดยการโจมตีผ่านผ่านคนกลางนะครับนะหรือว่า มีการ ส่งข้อมูลนะครับนะ เพื่อที่จะทำการเปิดเผยข้อมูลมีการแก้ไขนะครับ การป้องกันนะครับนะการป้องกันก็คือ พยายามนะครับ รักษาความสภาพของข้อมูลนะครับก็คือการป้องกันการเปลี่ยนแปลงเนาะ นะครับ คือถ้าใครจะมี ไปเปลี่ยนแปลงได้จะต้องมีการกำหนดสิทธิ์นะครับตรวจสอบว่าข้อมูล นั้นนะครับนะ ถ้าไม่ใช่ ผู้ให้สิทธิ์นะครับจะไม่ไม่มีสิทธิ์ในการไปแก้ไขนะครับ ลักษณะ ภัยคุกคามแบบนี้ก็เรียกว่าการหลอกลวงการขัดขวางนะครับ หรือการควบคุมระบบนะครับ นี่จะเป็นรูปแบบของการเข้าไปแก้ไขข้อมูลนะครับนะ ก็คือเป็นลักษณะการดักเอาข้อมูลที่มีการส่งข้อมูลผ่านเครื่องนะครับนะ คือ เจ้าตัวคนหรือว่า ภัยคุกคามตรงนี้ก็จะทำการ เก็บเอาข้อมูลไปเพื่อทำการเปลี่ยนแปลงนะครับนะ คือเมื่อมีการส่งข้อมูลจากเครื่องต้นทางนะครับมาที่เครื่อง เครื่องปลายทางนะครับนะก็คือเครื่องต้นทางก็คือเครื่อง user นะครับ ปลายทางก็คือเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับจากนั้นจะมีการดักเอาข้อมูลนะครับนะ เมื่อดักเอาข้อมูลแล้วนะครับก็จะมีการนำไปเปลี่ยนแปลงนะครับแก้ไข นะครับ อ่าอันนี้เป็นภัยคุกคามอีก แบบหนึ่งนะครับ มาดูในส่วนของตัว malware นะครับ malware ก็คือซอฟต์แวร์หรือว่าโปรแกรมที่มุ่งร้ายต่อเป้าหมายนะครับ ถูกออกแบบมาให้ทำหน้าที่ในการสร้างความเสียหาย หรือทำลายนะครับระงับการให้บริการนะครับนะของเป้าหมายนะครับ ทีนี้ในส่วนของ malware เนี่ยนะครับนะก็จะมีลักษณะการทำงานก็คือต้องการแหล่งฝังตัวนะครับนะอิสระไม่อาศัยพาหะนะครับมีสองแบบนะครับ จะมีประเภทไหนบ้างนะครับนะ backdoor นะครับนะ logic bomb นะครับ Trojan Horse นะครับไวรัสนะครับ worm นะครับนะ ซอมบี้นะครับนะการทำงานนะครับนะของตัวไวรัสนี่ก็คือทำซ้ำหรือว่าสำเนาตัวเองได้นะครับทีนี้มาดู Logic Bomb นะครับ Logic Bomb นี่จะเป็น malware ทำงานภายใต้เงื่อนไขนะครับที่โจมตีเป็นผู้กำหนดนะครับนะคือผู้โจมตีจะเป็นผู้กำหนดนะครับ ก็คือการการโจมตีนี่จะกำหนดโดยเป็นโปรแกรมนะครับที่เขียนขึ้นมานะครับ เมื่อถึงวันนะครับนะหรือเวลาที่กำหนดนะครับ ก็จะทำการโจมตีนะครับนะหรือว่าทำงานตามคำสั่งนะครับส่วน backdoor นะครับ backdoor ก็คือเป็น malware ที่ทำหน้าที่เป็นทางลัดเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับทำให้ผู้ไม่หวังดีนี้สามารถควบคุมคอมพิวเตอร์นะครับที่คอมพิวเตอร์ที่ตกเป็นเหยื่อโดยไม่ต้องยุ่งยากในการหลบหลีกนะครับ หรือแก้ไขระบบความมั่นคงความปลอดภัยของคอมพิวเตอร์นั้นนะครับ อันนี้คือ backdoor นะครับในส่วนของโทรจันนะครับ โทรจันก็คือโปรแกรมที่ทำลายระบบคอมพิวเตอร์โดยแฝงมากับไฟล์หรือว่าโปรแกรมอื่นๆนะครับที่ติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ โทรจันที่แฝงมาด้วยก็จะทำลายระบบคอมพิวเตอร์หรือสร้างความเสียหายให้กับโปรแกรมนะครับ ส่วนไวรัสนะครับ ไวรัสนี้ก็คือโปรแกรมที่เป็นอันตรายต่อคอมพิวเตอร์นะครับ โดยการกระจายไปยังไฟล์อื่นๆนะครับ ที่อยู่ในเครื่องเดียวกันนะครับ ส่วน Worm นะครับ Worm ก็คือโปรแกรมที่เป็นอันตรายต่อคอมพิวเตอร์โดยการแพร่กระจายตัวเองนะครับ โดยทำการ Copy นะครับ ไปยังเครื่องอื่นๆในเครือข่ายนะครับ ซอมบี้นะครับ ซอมบี้ก็คือการทำลายนะครับ หรือว่าการการทำลายคอมพิวเตอร์นะครับ โดยคอมพิวเตอร์จำนวนมากๆนะครับนะก็จะมีการนะครับส่ง โปรแกรมนะครับเข้าไปนะครับในเครือข่ายนะครับนะ แล้วก็จะทำการนะครับ ให้เครื่องนั้นนะครับนะมีการทำงานนะครับผิดปกตินะครับนะ คือไม่สามารถควบคุมเครื่องได้นะครับนะนะครับมีลักษณะการทำงานของซอมบี้ นะครับนะ ทีนี้นะครับ ถ้าพูด สรุปสั้นๆนะครับเรื่องของ security นะครับก็คือความมั่นคง ความปลอดภัยนะครับก็คือสถานะที่มีความปลอดภัยไร้กังวล นะครับอยู่ในสถานะที่ไม่มีอันตรายแล้วก็ได้รับการปกป้องนะครับป้องกันภัยอันตรายที่เกิดขึ้น โดยตั้งใจหรือบังเอิญนะครับ ทีนี้ความเป็นส่วนตัวนะครับนะ ความเป็นส่วนตัวเนี่ยนะครับนะก็คือ พูดง่ายๆก็คือเรื่องของนะครับนะ ความ ที่ นะครับข้อมูลเราเนี่ยนะครับนะไม่มีการนำไปเปิดเผยนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเราลอง search นะครับนะเนี่ยนะครับค้นหาชื่อตัวเองใน Google นะครับนะลองพิมพ์เข้าไปนะครับ ลองพิมพ์เข้าไปใน Google นะครับแล้วก็ search นะครับ ถ้าเรา search แล้วนะครับมีข้อมูลเราอยู่บนอินเทอร์เน็ตนะครับอ่า อันนี้คือเป็นลักษณะการ เขาเรียกว่าเป็น ประวัติของเรานะครับนะที่มีการเก็บอยู่บนเครือข่ายนะครับ นะครับว่ามีข้อมูลอะไรบ้างนะครับนะที่มีการ เก็บในระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับนะแล้วข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยนะครับ เรามีการจงใจในการเปิดเผยนะครับหรือว่าเรา เรา ให้โดยบังเอิญนะครับนะให้โดยบังเอิญนะครับ ถ้า เราให้โดย บังเอิญหรือเราจงใจเนาะนะครับก็จะเรียกว่าการทิ้งร่องรอย รอยเท้าดิจิตอลนะครับนะ คำว่ารอยเท้าดิจิตอลนะครับนะก็คือในความหมายนะครับก็คือ ร่องรอยการกระทำต่างๆที่ฝังไว้และว่าติดตามได้นะครับโดย ผู้ใช้สื่อดิจิทัลหรืออินเทอร์เน็ตนะครับได้กระทำการใดๆในโลกดิจิทัลนะครับเช่น การใช้งานกล้องดิจิตอลนะครับ หรือ การใช้คอมพิวเตอร์นะครับนะ รอยเท้าดิจิทัลจะบันทึกข้อมูลของผู้ใช้นะครับ ก็คือ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราไปซื้อสินค้านะนะครับ บนโลกออนไลน์นะครับนะหรือว่าบนอินเทอร์เน็ตนะครับนะ เราก็จะมีการใส่ข้อมูลนะครับนะพวกชื่อนามสกุลนะครับนะ หรือวันเดือนปีเกิดนะครับนะเพื่อให้ เราสามารถซื้อสินค้าได้ใช่ไหมครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็คือการ ทิ้งร่องรอยดิจิตอลบน เครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ ทีนี้นะครับ ในการบันทึกร่องรอยเท้าดิจิตอลจะมีอยู่สองประเภทนะครับนะสองประเภทด้วยกันนะครับ อันที่หนึ่งนะครับก็คือ Active Digital Footprint นะครับนะ รอยเท้าดิจิตอลที่ผู้ใช้งานเจตนาบันทึกไว้ในโลกออนไลน์นะครับ เช่น สิ่งที่เราพูด สิ่งที่เราโพสต์นะครับ นะในอีเมลหรือในสื่อสังคมออนไลน์นะครับ หรือสิ่งที่เรากดไลค์นะครับ รีทวิตนะครับหรือการแชร์นะครับนะพวกนี้ การใช้สื่อโซเชียลมีเดียนะครับนะ ก็คือเป็นการเจตนาบันทึกไว้ในโลกออนไลน์นะครับนะ เพราะฉะนั้นเวลาเรามีการแชร์นะครับหรือการกดไลค์นะครับหรือการ ส่งข้อมูลนะครับนะบนโซเชียลมีเดียจะต้อง คำนึงถึงความปลอดภัยนะครับ นอกจากนี้นะครับเรา ทำการแชร์ที่ตั้งสถานที่ของเรานะครับที่เคยไปนะครับนะ นะครับหมายถึงว่า เรามีการเปิดเผยในเรื่องของ สถานที่ที่เรา เคยไปหรือเราเคย ไปจะมีการบันทึกไว้นะครับนะโดยอาจจะมีการตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะครับ อันที่สองก็คือ Passive Digital Footprint นะครับก็คือรอยเท้าดิจิทัลที่ผู้ใช้ไม่มี เจตนาบันทึกเอาไว้ในโลกออนไลน์นะครับเช่น สิ่งที่เราเคยคลิกเข้าไปนะครับนะประวัติการค้นหาในโลกออนไลน์นะครับ การซื้อสินค้าออนไลน์ของเรานะครับนะ หรือ ไอ พี address นะครับเครื่องของเรานะครับนะการเปิดเผย จี พี เอส ของเรานะครับ ในการที่เรามีการ ค้นข้อมูลนะครับนะเขาก็จะมี พูดง่ายๆก็คือ ตัวระบบอินเทอร์เน็ตนะครับจะมีการบันทึกประวัติเรานะครับ เช่นถ้าเรามีการค้นหาข้อมูลนะครับนะ มันก็จะมี ร่องรอยนะครับนะการค้นหานะครับเช่นผมค้นหาว่า ราคาทองใช่ไหมครับ มันก็จะมีการเก็บข้อมูลนะครับ เก็บข้อมูลว่าประวัติการค้นหานะครับอ่า เช่นผมค้นหาว่าราคาทองนะครับ ตรงนี้นี่นะครับนะเมื่อ เมื่อเราค้นหานะครับ ตรงนี้ก็จะมีประวัติขึ้นมานะครับมีประวัติว่า เราเคยค้นหาอะไรนะครับนะ มันจะมีการเก็บข้อมูลนะครับ เก็บข้อมูลสิ่งที่เรา คลิก สิ่งที่เราค้นหาเนาะนะครับ หรือเราจะซื้อสินค้านะครับนะ เพราะว่าเราค้นหานะครับรองเท้าวิ่งนะครับนะเราค้นหาปุ๊บ เราจะซื้อสินค้านะครับ สมมติเราจะซื้อสินค้า เมื่อเราจะซื้อสินค้าเราต้องหยิบสินค้านั้นลงในตะกร้าใช่ไหมครับ อ่า เราก็เลือกเลือกสินค้านั้นๆแล้วก็หยิบลงไปในตะกร้า ทีนี้เมื่อเราหยิบลงไปในตะกร้านะครับ เวลาเราจะสั่งซื้อใช่ไหมครับ เราก็ต้องมีการทำในเรื่องของ ใส่ข้อมูลนะครับนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น ในเรื่องของ สิ่งที่เราใส่ข้อมูลโดยที่เราไม่ได้เจตนานะครับ ที่จะบันทึกไว้นะครับ เพียงแต่ว่านะครับ เราก็ต้องมีการใส่ข้อมูลเข้าไป แต่ว่าเราต้องต้องดูว่า นะครับ หน่วยงานนะครับ หรือว่าเว็บไซต์นั้นๆนะครับ มีความปลอดภัย มากน้อยแค่ไหนนะครับ ถามว่าดูจากที่ไหนนะครับ เราก็ดูจากนะครับนะ เว็บไซต์นั้นๆนะครับ เว็บไซต์ที่มีความปลอดภัยจะมีรูปกุญแจโผล่ขึ้นมานะครับ นี่นี่เป็นรูปกุญแจนะครับ เรื่องของ การยืนยันตัวตนนะครับ การยืนยันการเข้ารหัสนั่นเองครับนะครับนะ ตรงนี้นี่นะครับก็จะมีในเรื่องของตัว security นะครับนะ security ที่จะเกิดขึ้นนะครับนะ แล้วก็จะมีใบอนุญาตนะครับ เป็นใบอนุญาตในการ ที่จะ เก็บข้อมูลต่างๆนะครับนะตัวนี้นะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้านะครับนะ หรือ ไอ พี address นะครับ ไอ พี address คืออะไรครับ เครื่องเราที่มี การกำหนดนะครับ จะมีหมายเลขนะครับนะกำกับไปนะครับ แต่ในแต่ละเครื่องนะครับว่า มีหมายเลข เครื่องนะครับนะ ที่เก็บไว้นะครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของรอยเท้าดิจิตอลนะครับนะมีความสำคัญยังไงนะครับอ่า อันที่หนึ่งก็คือช่วยให้เราสะดวกและประหยัดเวลาในการ กรอกข้อมูลนะครับ เพราะเราไม่ต้องกรอกใหม่นะครับ เพราะว่ารอยเท้าดิจิตอลนี้จะได้บันทึกข้อมูลลงไปก่อนแล้วนะครับนะก็ทำให้ สามารถที่จะเห็นกิจกรรมต่างๆนะครับนะของเรานะครับ แล้วตัวรอยเท้าดิจิตอลเนี่ยนะครับยังสามารถบอกข้อมูลเกี่ยวกับบุคลิกนะครับนะของผู้ใช้งานนะครับ เช่นรูปภาพนะครับ นิสัยรสนิยมต่างๆนะครับของผู้ใช้นะครับนะ ตัวรอยเท้าดิจิตอลนี้นะครับนะก็จะเป็นการนำไปวิเคราะห์นะครับนะเพื่อให้เห็น ว่านะครับนะคนคนนั้นเนี่ยนะครับมี พฤติกรรมยังไงนะครับนะ เขาก็จะไปใช้ประโยชน์ในการ แนะนำนะครับนะข้อมูลต่างๆเนาะ พวกร้านค้านะครับ ต่างๆนี้ก็จะใช้รอยเท้าดิจิตอลนี้เพื่อเสนอสินค้านะครับ ให้กับ ผู้ผู้ที่ใช้งานนะครับนะหรือว่าบริษัทนะครับ นำมาใช้ในการตรวจสอบนะครับนะพนักงานใหม่นะครับเพื่อเข้าทำงานนะครับนะ บางบริษัทจะมีการ ใส่ข้อมูลนะครับนะใส่ชื่อนามสกุลแล้วค้นหานะครับ เพื่อตรวจสอบนะครับพฤติกรรมนะครับนะพฤติกรรมของคนคนนั้นนะครับ อันนี้ก็คือรอยเท้าดิจิตอลนะครับประโยชน์ในการใช้งานเนาะนะครับ